มาแล้วครับ แนวทางนอยลาววันที่ 19 มีมาให้ชมเหมือนเดิมนะครับ จัดไปครับ วันนี้จัดไป ไปต่อครับ ไปต่อ แนวทางนอยลาววันที่ 19 ไปกลับบนล่าง วันนี้ให้ชุดเต็มด้วยนะครับ ให้มาชมเป็นตัวเลือก วันนี้ชุดเด่นเยอะ นี่วันที่ 18 ที่ 18 ก็มาอยู่นะครับ วันที่ 18 วันที่ 18 พ่อกิจก็เข้าชุดเต็มนะครับ ไปชุดเต็ม พิเศษก็ 52 ปกติก็ 42 VIP ก็ 40 40 43 นะครับ มาอยู่นะครับ วันที่ 18 ก็ผ่าน วันที่ 19 มีมาให้ชมเหมือนเดิม ของวันนี้นะครับ รายการวันนี้ ของวันที่ 18 ตั้งแต่เช้ามา ตั้งแต่ลาวเอ็กต้า ลาวทีวี นอยสตาร์ ลาวเอชดี นอยทีวี ลาวสตาร์อะไรนะ เนี่ยครับ ตัวไหนที่เข้าก็วงไว้นะครับ นี่ของวันนี้วันที่ 18 นะครับนี่ ตั้งแต่เช้ามาเลยนะครับ ถึงนอยพัฒนาแล้วตอนนี้ ของวันที่ 18 นะครับ ผ่านเกือบทุกรอบนะครับ อันนี้วันที่ 19 เอาคลิปนี้ชมแค่นี้นะครับ ใจตัวไหนชอบตัวไหนก็จัดไปครับ ให้มาเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ทั้งลาวทั้งนอย โชคดีทุกท่านครับ